JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกับคุณครูส้มนะคะ ในคาบกิจกรรมเสริมพิเศษค่ะ วันนี้นะคะ จะมีการบ้านอะไรกัน เดี๋ยวเราไปจดการบ้านกันก่อนเลยค่ะ วันนี้นะคะจะมีการบ้านภาษาไทยนะคะ ให้ทำลงในสมุดนะคะ ให้นักเรียนแต่งประโยค 2นะคะ จะมีการบ้านคณิตศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดหน้าที่ 28 ถึง 29 ค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ คัดคำศัพท์ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเฉลย การบ้านภาษาไทยกันก่อนเลยค่ะ การบ้านภาษาไทยนะคะ ให้นักเรียนผสมคำที่กำหนดให้ถูกต้องและแต่งประโยค ข้อ 1 นะคะ ชออะนอฉัน แต่งประโยคได้ว่า ฉันหิวข้าว ข้อที่ 2 นะคะ จะได้คำว่า จออะดอจัด แต่งประโยคได้ว่า ฉันช่วยน้องจัดหนังสือ ข้อสุดท้ายนะคะ ผสมคำได้ว่า นออะบอนับ แต่งประโยคได้ว่า ฉันกับพี่นอนนับดาวบนท้องฟ้า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ภาษาไทยถูกกันทุกข้อเลยหรือเปล่า ใครยังไม่ได้ทำข้อไหน หรือผสมคำข้อไหนผิด ก็แก้ให้ถูกต้องด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูการบ้านคณิตศาสตร์กันค่ะ การบ้านคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่หน้า 28 ก่อนเลยค่ะ เขาบอกว่า ให้นักเรียนนะคะ เขียนเวลาที่นักเรียนเนี่ยได้ ทำกิจกรรมที่กำหนดให้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเขียนเส้นเวลานะคะ เพื่อแสดงเวลาที่ทำกิจกรรมนั้นด้วยนะคะ กิจกรรมที่1นะคะ ตื่นนอนตอนเช้า เวลาที่คุณครูตื่นนะคะ ก็คือ 6 นาฬิกาค่ะ สำหรับเด็กๆนะคะ ถ้าตั้งเวลาไม่ตรงกับคุณครูก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณครูนะคะ ก็เข็มสั้นนะคะ จะชี้ไปที่เลข 6 ค่ะ เข็มยาวจะชี้ไปที่เลข 12 นะคะ ข้อ 2 นะคะ เดินทางไปโรงเรียน คุณครูนะคะ ก็ได้เดินทางไปโรงเรียนนะคะ ตอน 7 นาฬิกาค่ะ ในรูปนาฬิกานะคะ เข็มสั้นจะชี้ไปที่เลข 7 ค่ะ เข็มยาวจะชี้ไปที่เลข 12 ต่อไปนะคะ รับประทานอาหารกลางวัน คุณครูนะคะ ก็ได้ตั้งเวลาไว้ที่ 12 นาฬิกาค่ะ เข็มสั้นชี้ไปที่เลข 12 เข็มยาวก็ชี้ไปที่เลข 12 เช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเวลาที่เริ่มทำการบ้านในตอนเย็นนะคะ คุณครูก็ได้ตั้งเวลาไว้ที่ 18 นาฬิกาค่ะ เข็มสั้นจะชี้ไปที่เลข 6 ค่ะ ส่วนเข็มยาวจะชี้ไปที่เลข 12 ข้อที่ 5 นะคะ เวลาเข้านอนค่ะ คุณครูก็ได้ตั้งเวลาไว้ที่ 20 นาฬิกา เข็มสั้นนะคะ จะชี้ไปที่เลข 8 ค่ะ ส่วนเข็มยาวจะชี้ไปที่เลข 12 ใครตั้งเวลาไม่เหมือนคุณครูนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้นักเรียน วาดเส้น วาดเข็มนาฬิกาให้ถูกก็พอแล้ว ต่อไปนะคะ หน้าที่ 29 ค่ะ เขาให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านนาฬิกานะคะ ทั้งสองวิธีเลยนะคะ กรณีที่เข็มยาวชี้ที่เลข 7 8 9 10 11 นะคะ สามารถอ่านได้อีกวิธีนะคะ ก็คือ จากรูปนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าจะอ่านได้ว่า อีก 10 นาที จะ 12 นาฬิกา เดี๋ยวเรานะคะมาฝึกอ่านกันนะคะ ที่รูปแรกเลย เขาตั้งช่วงเวลามาที่ตอนกลางวันนะคะ ข้อนี้นะคะจะอ่านได้ว่า อีก 5 นาทีจะ 14 นาฬิกา อ่านไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ อีก 5 นาทีจะ 14 นาฬิกา ข้อที่ 2 นะคะ จะเป็นช่วงกลางวันเหมือนกันค่ะ จะอ่านได้ว่า อีก 15 นาที จะ 8 นาฬิกา อีก 15 นาที จะ 8 นาฬิกา ข้อที่ 3 นะคะ เป็นช่วงกลางวันเหมือนกันค่ะ จะอ่านได้ว่า อีก 20 นาที จะ 9 นาฬิกา อีก 20 นาที จะ 9 นาฬิกา ต่อไปนะคะ จะเป็นช่วงกลางคืนค่ะ ข้อนี้นะคะ ข้อ 4 จะอ่านได้ว่า อีก 5 นาทีจะ 18 นาฬิกา ข้อ 5 นะคะ เป็นช่วงกลางคืนค่ะ อีก 5 นาที จะ 3 นาฬิกา ข้อที่ 6 นะคะ เป็นช่วงกลางคืนเหมือนกันค่ะ อีก 25 นาที จะ 19 นาฬิกา วิธีการอ่านอย่างนี้นะคะ ก็เข็มยาวนะคะ จะต้องชี้ไปที่เลข 7 เลข 8 เลข 9 เลข 10 หรือเลข 11 นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นช่วงเวลาของการคัดคำศัพท์ค่ะ อย่าลืมคัดคำศัพท์กันด้วยนะคะ คัดวันละนิดวันละหน่อย เดี๋ยวนักเรียนก็ทำสำเร็จค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ในคาบกิจกรรมเสริมพิเศษของคุณครูส้ม ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนค่ะ ใครยังไม่ได้ทำการบ้านในวิชาใด ก็ทำให้เสร็จนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูส้มต้องขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, on a colorful day.